กับสบายดีเด้อพี่น้องมื้อนี้สองอ่อนพาทุกคนมาแล่นแล่นแล้วกะซื้อกับข้าวนี่ <laughs> มันยกบ่ได้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งหมู่บ้านที่สาวลาวอาศัยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันหนักแฮงเลยเลยตอนนี้ มันก็เป็นหมู่บ้านน้อยๆเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อ เฮาเข้ามานั่นคือโรง โรงบาลเนาะพี่น้อง นี่ก็ ในซอยที่สาวลาวอยู่เด้อพี่น้องเด้อ มันก็สิสั่นแหน่หน่อยหนึ่ง <laughs> เพราะว่ามันเมื่อย อันนั้นคือโรงบาลคือสาวลาวบอก หวานก็สิเป็นทาวน์เฮาส์ ติดๆกันประมาณนี้เนาะพี่น้อง ออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มีคอนโดเนี่ย คอนโดออกไปหันกับเซเว่นเนาะพี่น้องก็บ่ไกลปานใด หอบหลายเติบ เพราะว่ามื้อนี้ข้อยได้ใส่บาตรเฮ็ดบุญนำ กะ เป็นมื้อดีเนาะพี่น้อง นี่ นี่ซอยที่สาวลาวอยู่ก็ประมาณนี้นะพี่น้อง เข้าไป มันก็สิสั่นๆแหน่ หมู่บ้านก็ประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ เฮาก็สิมาเบิ่งกันว่า สาวลาวได้หยังมาเนาะพี่น้อง ได้สลัดเนาะพี่น้อง ขิง เอาไว้เฮ็ดไก่ผัดขิง หัวสิงไคเอาไว้ตำเมี่ยงเนาะพี่น้อง คำว่าพี่น้องนี่ก็จะบ่อยว่าตัดตัดออกแด่ก็ดีคือกันพุ่นว่า <laughs> เมื่อยแล้วพี่น้องเอ้ยไปแล่น แตงเนาะพี่น้องแตง อ่าไอ้นี่พี่น้องเต้าหู้ ต่อมากะ ผักบุ้ง แล้วก็ ถั่วเนาะพี่น้อง ไข่ แล้วก็อ่าสเปกอ่าสลัดครีมเนาะพี่น้องไว้ พี่น้องตลอดมันติดปากเนาะอ่าเอาไว้ทาขนมปังเนาะอันนี้เอาไว้ใส่ขนมเวลากินขนมปังเนาะอันนี้ก็เดี๋ยวเราสิมาทอดไข่แล้วก็เตรียมเตรียมกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันเนาะว่าสาวลาวเตรียมหยังในตอนเช้าให้เจ้านายเนาะพี่น้องว่าสิมีหยังแหน่ก็ไปรับชมรับฟังได้เลย มีไข่ดาว ไข่ต้มให้อาม่าเนาะพี่น้องทีเดียวทอดทีเดียวสามฟองตอนนี้กำลังเตรียมผักให้เจ้านายไว้กินตอนเช้าพี่น้อง สาวลาวก็เอาหัวหอมใหญ่และสลัดออกมาใส่จานไว้ คลิปนี้ออนกะไปรีวิวหน่อยหนึ่งเนาะในหมู่บ้านเนาะพี่น้อง ตั้งแต่หน้าปากซอยมาฮอดบ้านแล้วก็ได้เตรียมกับข้าวเนาะพี่น้อง แล้วก็ไปซื้อไปซื้อผักไปไปแล่นออกกำลังกายแล้วก็ไปซื้อผักซื้อไข่ซื้อขนมปังซื้อแนวทาขนมปังนะ ก็เอามาไว้ให้เพิ่นเนาะพี่น้อง ข้อยก็มื้อนี้มีเมนูเฮ็ดข้าวต้มแต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้อง เฮ็ดข้าวต้มแล้วก็มีเต้าหู้ทอดใส่ไข่แล้วก็ไข่ไข่เจียวหัวไชเท้า แล้วก็ปลาแก้วทอดเนาะพี่น้อง เบิด <laughs> มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้อง อ่า มีอีกเมนูหนึ่งคือ กุ้งอบวุ้นเส้นนั่นเอง สาวลาวก็ได้เฮ็ดเรียบร้อย ได้เตรียมอิหยังให้เพิ่นแล้วแล้วเนาะ หลังจากมาแต่นั่น มาแต่ไปข้างนอก ไปซื้อของแหละเนาะ แล่นออกกำลังกายซื้อของแล้วก็เข้ามาก็เข้ามาเฮ็ดงานเนาะพี่น้อง อ่า ออกไปก็ประมาณตีห้า ตีห้า เข้ามาก็ประมาณหกโมงแหละ หกโมงนิดนิดก็ได้ เข้ามาก็มาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ เตรียมหั้นเตรียมนี่ อาบน้ำ <laughs> คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าเด้อ ถ้าอยากรู้หยังอยากเห็นหยังก็คอมเมนต์หรือว่าถามเข้ามาได้เด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ความเจ็บบ่ให้ได้ ความไข้บ่ให้มี สิ่ง <laughs> ทำสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น บ่ บ่มีหยังขัดข้องในชีวิต ในแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆเด้อ กับสบายดี สวัสดี